กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น สาม และรอง สี่ นะคะ งวดที่แล้วเด่น สาม ที่แอดให้ไปก็เข้านอยพิเศษ สาม ตัวบน สาม สี่ แปด นะคะ แล้วก็ยังเข้า สอง ตัวล่าง หนึ่ง สาม ในส่วนของนอยพิเศษเด่น สาม เข้าทั้งบนและล่างนะคะ แล้วก็ยังเข้าในส่วนของนอยปกติ สอง ตัวบน สี่ สาม ด้วยนะคะ สรุป เลขเด่นงวดที่แล้วเข้าทั้งหมด สอง นอยนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วแอดให้รอง สี่ นะคะ อันนี้ก็เข้านอยเฉพาะกิจ สอง ตัวบน สี่ เจ็ด นะคะ แล้วก็ยังเข้านอยพิเศษ สอง ตัวบน สี่ แปด นะ แล้วก็ยังเข้านอยปกติ สอง ตัวบน สี่ สาม และ สอง ตัวล่าง สี่ สี่ ในส่วนของนอยปกติเลขรองเข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะ สรุปงวดที่แล้วเลขรองเข้าทั้งหมด สาม นอยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่ง แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้ไปเมื่องวดที่แล้ว เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ ตัวเจาะงวดที่แล้วที่แอดให้เป็นแนวทางก็คือ สาม สี่ นะคะ แล้วก็เข้านอยปกติ สอง ตัวบน สี่ สาม นะคะ แล้วก็ยังมีตัวเจาะอีกตัวหนึ่งก็คือ สี่ สี่ อ่า อันนี้ก็เข้านอยปกติ สอง ตัวล่างนะคะ เอ่อ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ สำหรับแนวทางของกลุ่มเลขเจาะที่แอดให้ไปหลังจากหลุดมาประมาณสองงวดแล้วนะคะ งวดนี้ก็โอเคได้เฮกันไปเต็มๆนะคะ ในส่วนของตัวเจาะที่แอดให้ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ หวยฮานอยมีให้เราลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิป และดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันทุกวันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะ สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น สอง รอง หนึ่ง ตัวเจาะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 แปด แปด สอง และ เก้า ศูนย์ ชุดสามตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด และ สอง หก หนึ่ง เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ